โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม 7 days to Die กันอีกแล้ว part ที่ 2 นะฮะ ทุกคนอาจจะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างนะ เพราะว่าพวกเราแบบว่าสร้าง world ใหม่นะแล้วผมออกไปไอ้นี่ด้วยปรับอัตราคูณ XP ที่ได้รับนะ ให้มันกลับเป็นปรับเป็นเท่าเดิมนะฮะเพราะว่า world รู้สึกว่า world นั้นมันจะปรับคูณ XP เยอะไปหน่อย เอาจริงๆคือลืมปรับลง <laughs> ผมก็เลยปรับให้มันเป็นเหมือนเดิมนะฮะวันนี้เราจะไปเอาของที่บ้านเก่านะเอาของที่บ้านเก่าก็คือตรงนี้ แล้วเราก็จะไปแวะ ทาง quest trader ด้วย เพื่อที่จะฟาร์ม XP เพราะว่าปรับลงแล้วมันได้น้อยลง มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วผมว่ากัปตัน
ปกติ ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
เออ ใช่ พูดทำไมให้มันงงวะกู เอาเจ๊อีเจ เจ๊ตายซะเจ๊ นี่แน่ ลงไปอีกที เฮ้เอาหวัดดี นี่แหละ ล้มไปอีกที ฮ่า เดี๋ยวทราบ จากเทป
อะกระดูกมาติดแล้วกัน
ไกล รู้เฉพาะของจำเอากลับเฉพาะของจำเป็นก็แล้วกันนะกัปตัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โคตร
gunpowder นี่ก็ต้องเหมือนกัน โอ้ย12หนักหนักมาก กัปตันของที่เหลือในบ้านเก่า เอ้ย เดี๋ยว หม้อเรามีแล้ว แต่เอาไปอีกสักหม้อก็ดีเหมือนกัน โอเค กัปตัน
หืม
ยังมีของเหลืออยู่นะ กัปตันมาเก็บหน่อย แล้วผมจะเอาของกลับบ้านก่อน เหนื่อยแฮ่แฮ่ แม่งเอ้ย กูอัพน้ำหนักดีไม่ได้เท่าเวลอัพนะ อัพน้ำหนักดีกว่า แบกของเนี่ย กัปตันตอไม้มันมีโอกาส drop น้ำผึ้งด้วยนะกัปตัน
หืม โอกาสเท่าไหร่นะ จะน้อยน่าดู
นี่ไงได้น้ำผึ้งมาแล้ว มันน่าจะเอาไว้แก้เชื้อมาน้ำผึ้งอ่ะ ผมจำไม่ได้ ผมจำไม่ค่อยได้แล้ว ไม่ drop คราวนี้ ขอน้ำผึ้งอีกสักขวดเถอะว่า น้ำผึ้ง yes ฮ่าฮ่าได้มาแล้วเว้ย2 ขวดแล้ว ว้า โอ้โห มาถึงปุ๊บฝนหยุดตกกัปตัน สวดยวดไปเลย บ่าย 3กัปตันว่าทันไหมกัปตันว่าทันไหมบ่าย 3สำหรับบ้านอีกหลังหนึ่งข้างหน้าเราอะ สักหลังนะกัปตัน
ทันอยู่นะน่าจะทันนะยังไงก็พร้อมรบกลางคืนอยู่ละ
เอาวะ เจอลูกซองหน่อยเธอขอละ ลูกซองผมมีอยู่นัดเดียวเอง เว้ย ดอกไม้ อะไรวะ อ๋อ ยิงเลยเหรอกัปตัน
เฮ้ย
เอาวะกับ อะไร กัปตันผู้ใช้ปืน แบบทุบมันไม่สะใจอะกัปตัน <laughs> เจี๊ยไปใช้ปืน โอ้โหไอ้เจี๊ยไม่โคตรโหด ไอ้นก นกอยู่ข้างบนกัปตันมามุมนี้ยิงได้ตรงผมยิงได้ เหี้ย ขอบคุณโพลิเมอร์ครับผมขอบคุณมากที่มาอุดหนุนนะทุบยางก่อน
อืม
ได้มาอีก9เว้ยแล้วขึ้นอย่างไรที่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้ขึ้นยังไงวะ อ๋อต้องขึ้นตรงนี้
จำได้มี3ตัว
จำได้ โอ้โห
อืม
โอ้ Jesus หนังสืออะไรเนี่ย โอ้ยเก็บไปแล้วกู ตรงนี้ยังมี ในนี้ ว้าว ขอบคุณกระสุนลูกซองต้องใส่เลยละกันอันนี้ Hunter Mod โอเค
อ๋อ อาหาร
ลงไปด้วย ขอบคุณโพลิเมอร์อีกแล้ว กัปตันช่วยทุบ อาหารกระป๋องกับไขมัน มีโพลิเมอร์เท่าไหร่วะเนี่ย35ยังขาดอยู่นั่น จะเป็นใคร เป็นใคร5 โมงเย็นหมดแล้วใช่ไหมตรงนี้เนี่ย
น่าจะหมดละ
มันก็ไปกันเถอะ อ้าวได้โพลิเมอร์โอเคตีทุกอย่างที่อาจจะได้โพลิเมอร์ ไปข้างหน้าอีกสักหน่อยแล้วกัปตันเราค่อยกลับเฮ้ยกัปตัน Jesus เราเจอร้านอะไรสักอย่าง ฝนหยุดตกโอ้โหเฮ้ย level up แล้วนี่ว่า level up แล้วแบกของหรือเชฟดีว่าเชียเชฟดีกว่าเชฟขอเชฟก่อน3 ดาวกัปตันกัปตันกัปตันคิดว่าไง
อืมได้อยู่นะ
โอเค6 โมงยัง6 โมงอยู่เรามีเวลาถึง4 ทุ่มกัปตันน่าจะได้อยู่ อุ้ยไม่ให้ซุ่มให้เสียงอุ้ยแขนขาดโอ้โห
เดี๋ยวนะ
กระต่ายอีกรอบ ทุบกระจกเข้าไปเลยสวัสดีครับ ฟาร์มเสื้อ กัปตันทำอะไรอ่ะ
อ๋อไม่ได้ทำอะไรหรอก
อะไรวะเราว่า
สอนนอกเรื่อง
อุ๊ย แคชเชียร์ แคชเชียร์ มาต้อนรับลูกค้าเหรอเฮ้อลูกค้าขอเลือกก่อน เดี๋ยว อะไร นี่ไง ลูกค้าจะเลือกนี่ เอา เฮ้ยคุณเป็นเจ้าของร้านนี้ปะเนี่ย ต้อนรับลูกค้าอย่างนี้ได้ไงกัปตันผมเจอสักหนังสือหอกกัปตันผมเจอหนังสือหอก
อืม
กัปตันใช้หอกหรือไม่แต่กัปตันถืออยู่
ใช่ใช่
เอ้ากูตีวุดโอ้ กัปตันหนังสือหอกนี่ เอาไปอ่านเอาไปอ่านเฮ้ย
ฉัน
โอ้เศษเหล็กแม่ง
ต้อง ทำอะไร
ไม่เป็นไร
อะไร
มีเสื้อผ้าให้ไหม เอามา
คุณรู้นะ เรื่องการ มีอีกตัวหนึ่งออกมา
อะไรครับเนี่ย โอ
เดี๋ยวมึงจะ jump scare กูจำได้ออกมา
้ จำได้ด้วยแม่งเอ้ย
โอ้
เอาคุณรู้เสื้อผ้าได้แต่ผ้า อ่ะไม่เป็นไร มีผ้าอีก เสียงอะไรอ่ะ เอา
โอ้เยอะดีจริง
พี่มายังไงครับ อุ้ยมือขาดนี่แน่กัปตันไปไหนเนี่ยบูอยู่คนเดียวเลย
เสียงก็ขาดด้วย
กูเห็นนะเว้ย ออกมาเว้ยออกมาขุดออกมาครับเอากูตีประตูทำไมเนี่ยโอ้ เฮ้ยเหี้ยตกใจ ทำอะไรแล้วเอา ยังไม่ตายอีกเหรอฮะเอาไป คนละดอก มีน้ำขอบคุณเอาไปต้มตาเอ ตาเออะ สวัสดีครับกูไล่ทีละ ซอก หมดแล้วโอเคหมดแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้มันเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้มันเห็นอะไรแวบๆอย่าบอกนะ Jesus โอ้ได้หมวกด้วยหมวกคาวบอย ขอน้ำแม่งได้กระดาษ กระดาษทำไมมันไปอยู่ใน ชักโครกวะครับกูถามจริงเฮ้ยกัปตันทุ่มหนึ่งแล้วจะ2 ทุ่มแล้วกัปตันเราต้องรีบเคลียร์แล้วก็กลับ
เป็นไร
ฮะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวโอเค
ปืน
หุยเอาว่า2อันแล้ว เสียงอะไรวะ ตันยังดีๆอยู่อ๋อ เจ้าดีเอง ออกประตูล็อกโอเคดีไป เอาไม่ได้เอา lockpick มาโอ้โห ไม่เอ้ยกัปตันขอกระสุนลูกซอง
ได้มา3นัดเองเลยว่าน้อยจัง เอาไปให้2นัดเลย
ขอโพลิเมอร์หน่อยอะไรก็ได้ขอโพลิเมอร์โว้ย ผมขอดูหน่อยกัปตันมีอะไรมั่ง
ดูเลยดูเลย
อ๋อหนังสือครับ คุณ อ่านเลย แม่งเอ้ยขอโพลิเมอร์อีกโพลิเมอร์ โอเค ทีนี้ก็ไปลุ้น duct tape แม่งเอ้ยจะพอบอกว่า ไปกัปตันได้เวลา retreat แล้ว แบกน้ำหนักครับ โอเค กัปตันได้
อืม
Legendary Part ไหม
คืออะไร
มันคือเอาไว้ craft ของ tier สูงกว่านี้กัปตันผมได้มา2
รูปร่างเป็นไง
รูปร่างมันก็เป็น แบบนี้ไง
ไม่นะ
ไม่เหรอ ไปกลับกันเถอะ
โอ้ยอึดว่ะ
มันยังไม่ตาย ยังไม่ตาย อ้าเฮล เชียดิโอ้ยตัวกระโดดตัวกระโดด สุดยอดกัปตันมืดแล้วโว้ยมันมืดแล้วมันมืดแล้ว โอ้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  อย่างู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 ยิงมันยิงมันยิงงูยิงงู
ก็มีงูด้วย หาเป็นงูยิงไม่โดนเนี่ย
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
เล็งตัวหลักให้
เอาหอกจิ้มก็ได้กัปตันเอาหอกจิ้มงู ยิงซอมบี้ดีกว่าไหม วายมันจะชกกู นี่แน่ รัน วิ่ง
ก็ออกขึ้นไม่ได้ว่ะ
ดัน เหนื่อย ใจ ปึ๊บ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  ฮึบ อือ มาแล้วเย้ โพลิเมอร์ ต้องการอะไรบ้างวะ โพลิเมอร์ duct tape duct tape duct tape ใช่ duct tape duct tape กัปตันมี duct tape ไหม
คืออันไหนวะตักเทป
duct tape
มีอยู่2อัน
เฮ้ยเอามาเอามาดูเฮ้ย ในที่สุด
อื
ได้แล้ว เรียบร้อยกัปตันมีตะแกรงเปล่าตะแกรงทำอาหารเอามีดีกว่า ตะแกรงในที่สุดฮ่าฮ่า finally เอาไปหมดเลยกัปตันพอเช้าแล้วไปทำ quest trader กันเถอะกัปตัน
ได้ได้
โอ้กูตัดต้นไม้ก่อนเลยเพื่อทัศนวิสัยที่ดี ฮะ ขุดดิน ดินไปเรื่อยๆ เฮ้ยเหนื่อยเว้ย วัด อ๋อมันบีบวงมันบีบ เหนื่อยเหนื่อยโอ้ เอ้ยกูขุดแล้วกูต้องขึ้นให้ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยว
ปาปุ๊บหยุดตกเลยมึง
อย่าไปเจออีกเลย ไปเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง ขึ้นมาก่อน ไหนวะ เอาเจ๊ มีเจ๊คนเดียวเหรอ เจ๊ตุยไปแล้ว
Why, pay asshole, you better not bring any diseases into my store.
ขอเป็นลูกซองแล้วกันมี quest อื่นไหมลุง
Well, I got just the job.
เคลียร์ซอมบี้อ่ะ
Well, don't just stand there with your thumb up your ass. Go do the goddamn job.
quest เคลียร์ซอมบี้ของผมเฮ้ยอยู่ใกล้กัปตันเลยกัปตัน quest เคลียร์ซอมบี้ผมอยู่ใกล้กัปตันเลย กัปตันมาช่วยผมทำ quest หน่อยจิ
ไปรอที่นั่นเลยก็ได้จุดใน quest เลยก็ได้เดี๋ยวส่งไอเดินตามไป
Clear the area
ก็ไปทางเดียวกับกัปตันเลย
เสียงอยู่ไหนวะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมได้เสียง อ๋ออยู่นี่โอ้โห กัปตัน skin ซอมบี้แม่งกลมกลืนไปกับธรรมชาติ
พก อืม
โอ้ย โอ้โห เนี่ย รู้สึกสะใจจริงๆเลยกัปตันเวลาได้ทุบหัวซอมบี้เดี๋ยว เฮ้ยไหนๆก็ได้มาละขอดูหน่อยนี้ จะเป็นอะไรฮือมัน ใครจะกดเริ่ม quest ก่อน
กดเลย
เห็นนะให้กัปตันเข้ามาใกล้ๆก่อนโอเคไป อุ้ย แล้ว quest กัปตันไอ้นี่ด้วยปะเนี่ย
อืม อ่ะมันออกมาสองตัวเนี่ย
ในเห็ด มึงออกมา
ไม่ต้องแอบ
โคตรเหี้ยเลย ไปผิดทางนะ ผิดทาง ทำไมตัวคาเนี่ยมันอึดจังวะ
อ๋อ
เออตายซะ clear area clear area
โอ้โหเดินกันไปไม่ดูหลังเลยเนาะ
เอ้ามาอย่างไรเนี่ย เอ้ามันหลบผม โอ้ย เฮ้ยอุ้ยตายแล้วขอสักหน่อยแต่ว่าตัวเนี้ย เอ้า เดี๋ยวเอาใหม่เมื่อกี้มันวืด เออ sneak ยิง sneak ยิง ขอบคุณ bandage ฮะ
สต็อป
อุ้ย เอ้ยทำไมถ้ากัปตันเหมือนถือปืนบักไว้อะ <laughs> อุ้ย มันจะเจ็บหน้าดู น้ำมัน กัปตันเก็บน้ำมันไว้ด้วยก็ดีนะเพราะว่าเราใช้มันทำโมโลตอฟได้ขึ้นมาทางไหนนี่ เอ้ย นอนเนียนเหรอนอนเนียนนอนเนียน นอนเนียนกัปตัน กัปตันหยุดอยู่นิ่งๆดิ กัปตัน อยู่นิ่งๆถือปืนดิถือปืน
อืม อืม ทำไม
ถ้าถือปืนกัปตันมันบักอะมันเป็นท่า reload อยู่ตลอดเวลา
ช่างแม่ง
ผมไม่รู้ว่าพอกัปตัน รับ quest แล้วมันจะรีหรือเปล่า
แบนเดด จ้า
นี่ขึ้นไปไหน อ๋อไม่มีอะไรขึ้นมาทำไมเนี่ยลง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 กลับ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 อ่ะนี่คือหมายตกใจอะไรวะเนี่ย
อ๋อฉันจำได้ว่ามีรถตรงนี้คันหนึ่ง
เฮ้ยน้ำเย่ เฮ้ยกัปตัน airdrop airdrop airdrop
อยู่หน้า trader
เดี๋ยวรู้ตรงนี้ก่อน
ไปแล้วกัน ตื่นดิตื่นดิ
อะไรครับเนี่ย ขอบคุณมาก
รู้น่ะกูรู้น่ะมีคนหนึ่งกูจำได้
โอ้ ทำไมมันได้กระดาษปะ รู้ชักโครกทำไมได้กระดาษไว้อีกหนังสือเป็น
ครับผม
อาโม
มันฝรั่ง
มันฝรั่งเอาไปข้าวโพดก็เอาไปกัปตันเอาไปทำเป็นอาหารได้มากัปตันไปเอา airdrop กันแล้วค่อยส่ง quest
อืมไปส่งดิ
กัปตันก็เสร็จปะ
ไปส่งกันดีกว่าเพราะของมันเต็ม
quest กัปตันก็เสร็จด้วยใช่ไหม
ใช่
เอาว่ะ
Now that stop staring, asshole.
วัตตี้ farming ไม่เอาอันนี้เหรอ กาว กูเอาอาหารดีกว่าว่าจะเอาอะไรดี เฮ้ยนี่ดีกว่า กัปตันรับ quest ต่อเลยไหมน่ะ
มันไม่มีให้ขึ้นรับ quest อ่ะ
มันมีดิ
ก็ต้องรอก่อนรอกัปตันคุยเสร็จก่อนถึงจะรับได้
รับ quest อันนี้แล้วกัน tier 1 735โอ
I'm gonna make you an...
เค
It's a deal.
เดี๋ยวผมขอขายเลยสัก
Disappoint me, take a look, buy some shit, get the hell out.
หน่อยดิ มากัปตัน airdrop supply ขอของดีๆขอร้อง ฮึ โอ้ เรน mod แล้วเป็น mod ของไอ้ลูกซองด้วยเราต้องลองเปิดดูแล้ว เปิดมาเป็น ฮะ กูถามจริงกูได้อะไรเนี่ย คนเขาถือของนะ ตีวืดเฉยเมื่อกี้นี่ไอ้บ้า เอ้า ซอมบี้ไหล เปิดหนังสือเป็นด่า อะไรเนี่ย โอ้ย ครับครับ อ่านเลย นี่กัปตัน แบ่งของผมไปหน่อยดิ อุ้ยไอ้เหี้ยกูทิ้งไอ้นี่ทำไมเนี่ยกัปตัน เดี๋ยวผมทิ้งของก่อน บ่าย 3กับ quest อีก400 เมตรกัปตันว่าเป็นไง
ไม่ได้เปิด map ไปใช่ไม่น่าทันหรอก
เราเปิด map เลยก็ได้นี่เนาะกัปตัน
ฝั่งนี้จะมีหมีอยู่ข้างใน
หมี
เตินเติน
ตื่น โอ้ my god อะไรครับเนี่ย ว้าย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วเกือบฮาแล้วเมื่อกี้นี่ทำไมมันรูดอะไรไม่ได้เลยวะ ไม่มีอะไรรูดเลยเหรอ เฮ้ยเหี้ย เอา มันหลบอ่ะ เฮ้ย ออกไป อย่ามายุ่งกับฉัน เข้าใจไหมเอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาโอ้ยโอ้ย กัปตันไม่ยิงไม่เลี้ยงเลยวะยิง ไม่กลัวเปลืองกระสุนเลย โอ้ น่าจะอร่อยน่าดู ไปเปิดแมปทางซ้ายกันไหมกัปตัน
ค่อยมาสำรวจดีกว่า
ผมอยากรีบกลับไปต้มน้ำสักที รู้ตรงนี้ไหมกัปตัน มึงอยู่ข้างๆกูเลยเด้อโอ้โห
หิวอยาก
ล้ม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 กิ้งสิกิ้งครับ ผมรู้ข้าวโพดแล้ว โอ้ปิดทางนี้ได้เลยเลย
โอ้ยเชี่ย
โอ้ยเหี้ย เดี๋ยว อย่าตกใจหมด แม่งเอ้ย
อืม
กัปตันค้นชั้นหนังสือเจออะไรไหม
ไม่มีอะไรเลยเนี่ย โอ้โอ้
เฮ้ย
ดับเบิลคิว
double kill ใคร ข้างล่างเนี่ยกัปตัน ฮึบ Hello ฮ่า โอ้ โอ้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 กัปตันข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ไปเยอะอยู่นะ
อีเจ ขอน้ำนั่นแหละพูดอะไรได้อย่างนั้นสุดยอดจริงๆในเนี่ยเข้าไปทำอะไรกันในตู้เสื้อผ้าเนี่ยพวกคุณสองคน โอ้ย ทุบออกไปอีกกู หนังสือ ครับขอบคุณมาก
โอ้โอ้มันจากไหนเนี่ยไอ้ป้า โอ้โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย น้องกัปตัน
เออ ไอ้เหี้ย
ตาย เกือบตายไอ้สัตว์
เดี๋ยวกัปตันกัปตันเฮ้ยมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย อย่าเข้ามา โอ้ย อู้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  แม่งโดนตีจนติดเชื้อบ้าปะเนี่ย แบนเดด โอ้ย กินน้ำผึ้งช่วยไหมเนี่ยอ่ะกิน กินน้ำผึ้งฆ่าเชื้อกัปตันโอ้โหสุดยอดไปเลยโอ้ย โอ้ยว่าแต่กระดูกมือกูหักกะกัปตันกูต้องทำอะไรเนี่ย ผมต้องรักษาอย่างไร กูโดนตีกระดูกมือแตกไอ้
ขับรถ
เราต้องไปตามทางถนนแล้วก็ผ่านไอ้อันนั้นอะ ร้านขายเสื้อผ้า ว่าแต่เราว่ายน้ำไปตรงเกาะกลางนั้นได้ปะวะ บ้านนี้เอาไงกัปตัน เราก็ยังจะแวะเนาะ เฮ้ยกัปตันพื้น <laughs> อุ้ยเหี้ย
สองสองถอยถอยสองสอง
เอา วืดแล้วกัปตัน
เนี่ย
กัปตัน ออกมายาวเลยไหม ถอยไป ถอยไป อีเจ เจ3 ทุ่มแล้วถ้าจะรู้ก็ต้องรีบตัวตอนนี้ ด้านบน
เฮ้ยมีแก๊สอยู่อ่ะ ที่ทำ สูตรรถยนต์ ไม่มีอะไรไปเถอะเดี๋ยวค่อยมาทีหลังแล้วกันไม่มีอะไรเลย
ไปเถอะ3 ทุ่มแล้ว
แต่ ตรงนี้หน้า
3 ทุ่มแล้วรีบกลับบ้านกันเถอะ เป็นใครเนี่ย โอ้ยไม่มีน้ำ stamina รีช้าไม่
เนี่ย จะมีอาหารนะ
ชิบหายแล้วไม่ทันแน่เลย
มันก็ว่างั้นแหละวะ
เหี้ยแล้ว ไม่เอ้ยแค่ผ่านบ้านหลังข้างหน้าไปแค่นั้นแท้ๆมา มืดแล้ว รีบไปก่อน ถือลูกซองรอเลยฮึ ฮึ วาย โอ้ยติดหัว โดดดิ ถึงแล้วกูจะต้มน้ำกูดูนี้แหละ ฮ่าฮ่า
ต้มเผื่อด้วย
มีอยู่4คนละ2 ขวดไป ไอ้เหี้ยชะชะเฮ้ยกัปตันได้จากที่กองน้ำอีก2 ขวดโว้ย แล้วก็แค่นี้แล้วกันอาหารก็มีอยู่ในเตาแล้วรอแค่น้ำอย่างเดียว โอเคทุกคน part นี้ก็ ไว้ประมาณนี้นะครับผมเป็นไงกัปตัน
อืม
part นี้ได้บูแหลกไหมกัปตันเนอะ <laughs> ได้บูแหลกไหมกัปตันเกือบตายไปรอบหนึ่งใช่ไหมกัปตันนะโดน
ดีที่รอดมาได้
เกือบโดนคุณป้ากำเมือบปอดไอ้เหี้ย เกือบโดนคุณป้ากินตับ แต่เด้ แล้วเดี๋ยว part หน้าเราจะไปทำ quest 900 กว่าเมตรนู่นให้กัปตันไปเอา supply ให้กับ trader นะกัปตันนะ
โอเค
อ๋อจะเอาที่จริง quest ก็ไกลเอาเรื่องนะเนี่ย โอเคคุณผู้ชม part นี้ก็ประมาณนี้ครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ แล้วก็เล่นไม่ถูกใจยังไงก็มีหรือมีคำแนะนำอะไรก็พิมพ์ ทักข้อความมาได้นะฮะใน เอ๊ะจะพูดว่าคอมเมนต์มาได้ดิคอมเมนต์ บอกกันมาได้นะกูจะพูดอะไรกูวะ <laughs> โอเค เจอกัน part หน้าผมบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายฮะ
นี่กัปตันส่องอะไรวะ